สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการส่งออก 16 แฟ้มจาก HotXP PCU ก่อนอื่นเรามาตรง BMS HotXP eClaim ทำการล็อกอินเข้าเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะสอนการนำเข้า 16 แฟ้มของสิทธิ์อปท.ก่อน เพื่อทำการเคลมของสิทธิ์อปท.แบบรายเดือนทำการล็อกอินเข้ามาปุ๊บจากนั้นมาตรง NHSO ระบบคลิกตรง eClaim Export จากนั้นเลือกมาวันที่เราจะทำการส่งออกวันที่ 1 ธันวาถึง 31 ธันวาโฟลเดอร์เราทำการเซฟไว้ในไดรฟ์ C ชื่อ export underscore eclaim อันนี้นะครับ สิทธิ์ที่ต้องการส่งออกจะเป็นสิทธิ์อปท.เดี๋ยวขอสอนเรื่องการส่งออกสิทธิ์อปท.ก่อน LGO สวัสดิการท้องถิ่นนี่นะครับ จากนั้นมาทำการส่งแบบออฟไลน์ อันนี้กดโอเคไปเลยสิทธิ์อปท. L1 L2 L3 L4 L5 L6 L9 ประมาณนี้อันนี้ทำการส่งเสร็จเรียบร้อยโฟลเดอร์ไดรฟ์ C นี่ครับไดรฟ์ C ชื่อ export underscore eclaim เนี่ยครับเวลา 2 ทุ่มตามนี้อันนี้ไฟล์ที่เราส่งออกจะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ เป็นไฟล์ DBF กับ CDS กับไฟล์ text ที่เราต้องนำเข้าเป็น 16 แฟ้ม จากนั้นมาทำการเข้าเว็บ E-Claim online E-Claim online มาตรงบริการนะครับ ฝั่งซ้าย นำเข้า 16 แฟ้ม เลือกแนบไฟล์ ไฟล์ของเราปกติมันจะอยู่แบบนี้ เข้าไปไดซี Export E-Claim Online เนี่ยครับ ไฟล์ล่าสุด ทำการดับเบิลคลิก จากนั้นคลิกที่ว่างทีหนึ่ง Ctrl A ทำการคลิก Open อันนี้ไฟล์สมบูรณ์รูปแบบถูกต้อง หน่วยงานปฐมภูมิส่วนมากจะไม่มีแลบ จะเป็นในกรณีของโรงพยาบาลนี่นะครับ ต่อไปเป็นการนำเข้า อันนี้ผมเคยนำเข้าแล้วนะครับ ของเดือนธันวา ให้ทุกคนคลิกคำว่าตกลง มันก็จะนำเข้าเสร็จสิ้นสมบูรณ์ พอเรานำเข้าเสร็จให้มาตรง OPD เป็นผู้ป่วยนอกสำหรับหน่วยงานปฐมภูมิ IPD จะเป็นผู้ป่วยในเฉพาะของโรงพยาบาล ของเราจะเป็นผู้ป่วยนอกหน่วยงานของปฐมภูมิหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ว่า OPD มาตรงค้นหาผู้ป่วยนอก จากนั้นทำการ refresh คือ refresh ตัวนี้เลยครับ คลิกทีหนึ่ง ข้อมูลณเวลาให้เราคลิกซ้ายทีหนึ่งทำการ refresh อันนี้ของผมนำเข้าเป็นสิทธิ์อปท. LGO รายชื่อโผล่ขึ้นมาปุ๊บ เราทำการแก้ไขในรูปดินสอ อันดับแรกที่เราต้องตรวจสอบ 1.
วัน เวลา HN เลข 13 หลัก จากนั้นกดตรวจสอบสิทธิ์ เลือกสิทธิ์นี้ ไปตรงคำนำหน้า แล้วก็เพศ สถานภาพ สัญชาติ รับจ้าง อาชีพตัวนี้ อันนี้สถานะข้อมูลสิทธิ์อันนี้เราไม่ต้องไปทำอะไร จะทำเฉพาะเครื่องหมายดอกจัน นะครับ ในข้อมูลผู้ป่วยนอก จากนั้นข้อมูลเราทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยเรามาตรง F2 ที่สำคัญน้ำหนักนี่นะครับต้องใส่ด้วย จากนั้นมาตรง F2 เป็น Diag วินิจฉัยโรค ว่าคนนี้เราวินิจฉัยถูกไหมตามที่เราส่งจาก 16 แฟ้มใน Hot IP ตามที่เราได้แอค พอเสร็จจากนั้นมาตรงค่าบริการ F7 เลยครับ โดดมาเลย เป็น รายการ ยา อันนี้ของผมจะมีประมาณ 3 ตัว แต่ของผมจะติด C 2 ตัว โดยที่ไม่มียาในดักแคตตาล็อก อันนี้ผมได้ทำการแก้ไข ให้แต่ละท่าน ทำการแก้ไข หรือ เป็นไปได้ยอม ลบยาที่ติด C ออกเพื่อทำการตกลง และบันทึกเพื่อให้มันผ่าน C ของผมจะเป็น ตัวนี้ รายการยา ที่ผมนำเข้าจะเป็น รายชื่อยาที่ไม่มีใน drug catalog คือเราต้องไปเพิ่มก่อน เราต้องไปเพิ่ม ใน drug catalog แล้วมาทำการเชื่อม drug catalog เข้ากับ E-Claim อะไร แต่อันนี้คือของผมยอมเสีย เพราะว่า ต่อให้เราฝืนบันทึกไปปุ๊บมันก็ติด C มันก็ไม่ผ่านนั่นเอง อันนี้ผมลบออกไป2ตัว ปกติยาผมมีอยู่3ตัว อันนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้ วัน คลา อันนี้วันที่13 13ของผมจะเป็น คนนี้ J00 นะครับ ยา ของผมไม่มีคือยา2ตัวนี้ ในดักแคตตาล็อก ผมยอม ที่จะ ลบออกเพื่อทำให้มัน ผ่านโดยที่ไม่ต้องติด C คือตัวนี้ ตัวนี้นะ อันนี้คือผ่าน รายการยาข้อ 4 รายการยา เนี่ยผมจะมี3ตัวแต่ผมลบออกไป2ตัวเพราะมันไม่มีในดักแคตตาล็อก ต่อให้เราบันทึกมันก็จะติด C เพราะไม่มียาในดักแคตตาล็อก ทำการตกลง มาเพิ่มรายการ ค่าบริการนะครับ ให้เราใส่ ผู้ป่วยใน จำนวนหนึ่งเพิ่มรายการ ตกลง เนี่ยครับ เบ็ดเสร็จเราจะได้ประมาณนี้ จากนั้นก็ทำการบันทึก เนี่ยครับประมาณนี้ ของสิทธิ์อปท.สิทธิ์อปท.ถ้าเราเบิกแล้วก็เบิกเงื่อนไขปกติ เนี่ยไม่มีอะไรมาก ของสิทธิ์อปท.อันนี้เสร็จสิ้น สังเกต ติด C นี่ก็ได้ครับ เนี่ยครับ มันจะฟ้องแบบนี้ ยาที่คนเบิกไม่มีใน drug catalog อันนี้เป็นสิทธิ์ UC นะครับ ที่จ่ายสมุนไพร เนี่ยครับ อันนี้ของผมจะเป็นมะแว้ง น่าจะมะแว้ง8บาท50 10237 จะเป็น GG GG ของผมใน drug catalog ยังไม่มี แต่ของพวกท่านผมไม่แน่ใจน่าจะมีนะครับ ไอ้เลขโค้ดตัวนี้จะเป็น hot code ของยา hot code ของยา ใน System Setting ในคลังยานะครับ เนี่ยเลขเนี้ย แต่ของผมไม่มีของผมจะมีอย่างกรณีเคสเมื่อกี้จะเป็น 2 ตัวนี่นะครับ มะแว้งกับ GG แก้ไอ ขับเสมหะ ก็ประมาณนี้แหละครับ จากการติด C ติด C แล้วก็อย่างกรณีแก้ไม่ให้ติด C อย่างถ้าเราฝืนบันทึกไปปุ๊บ เนี่ยครับมันก็จะติด C เนี่ยแต่ถ้ากรณีที่ว่าเราแก้ไขนะครับ มันการแก้ไขคือต้องการลบอย่างเดียว ต้องลบออก ต่อให้แก้ไขก็ไม่ผ่าน เพราะว่ายามันไม่มีใน drug catalog อันนี้คือเบ็ดเสร็จของเรานะประมาณของผม20กว่าบาท ลบ2ไป2ตัวก็เหลืออยู่ประมาณ10บาท ทีนี้เมื่อกี้ผมลบออกไปแล้วนะ2ตัว ตัวเลอตัวแดงคือไม่มีใน drug ผมต้องการตกลงต้องการบันทึก ผ่านครับ เนี่ยครับ สังเกตง่ายๆ เราต้องยอมเสีย ก็ทำไงได้เพราะว่าระบบยาของเรายังไม่มีใน online แต่ในระบบฮอตเรามี ระบบในบันทึกหน่วยบริการเรามี แต่พอเรามาเคลมใน online เราไม่มี ตามที่ drug catalog มันฟ้อง ก็ต้องทำการลบ ก็ จะหวังราคามากก็คงไม่ได้ก็ดีกว่าไม่ได้ประมาณนั้นแหละอันนี้ก็เป็นแนวทางในการคีย์นะครับ อันนี้ติด C ติด C นะครับ เมื่อกี้ผมทำการแก้ ผมทำการแก้ไขแล้วนะ อันนี้ผมจะทำการ refresh มาแล้วครับ ผ่าน C หาย ประมาณนั้นนะครับ สิทธิ์อปทก็เหมือนกันนะครับ มันไม่ต่างกันเพราะว่าการคีย์ ระบบ แต่ละ ส่วน มันก็คล้ายๆกันมันก็ไม่ได้ต่างกันมาก วันที่ 8 เดี๋ยวผมจะขอดูวันที่ 8 ก่อน อันนี้สิทธิ์อปท เด็กหญิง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  อินทิดา อินทิดา 9ผมไม่ใส่ เท่าไหร่8ใช่ไหม 9.10 เนี่ยครับ ยังยาก็มี2รายการ ดอมกับ ORS ก็ผ่านไม่มีปัญหา บันทึก ปกติถ้าว่าติด C ติด C แล้วก็สังเกตปุ่มเดียวก็คือฝั่งเนี้ย ติด C เกิดจากอะไร C อะไร มันจะระบุอย่าง HN ซ้ำกันเนี่ย ก็ แก้ไขทำการลบ ก็ประมาณนี้แหละครับสิทธิ์อปท มันไม่มีอะไรมาก แก้ไขตามรายการ ก็เลือกเป็น normal ตามสเต็ปเดิมจากออฟไลน์ครับ ออฟไลน์ก็มีเมนู F1 F2 F3 หัตถการถ้ามี แล้วก็โดดมาเป็น F7 ค่ารักษาพยาบาล ตามสเต็ป ประมาณนั้นนะครับ โอเคครับผม ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ต่อไป จะสอน การเคลม NC ANC การฝากครรภ์ แล้วก็ สอนการ นวดแผนไทยในสิทธิ์ UC นะครับ สิทธิ์อื่นสปสช.ไม่จ่ายจ่ายเฉพาะสิทธิ์ UC แล้วก็ การเคลม คุมกำเนิด เป็นยาคุม อาเดนนะครับ3แผง ที่สปสช.ก็จ่าย ไม่มากแต่ก็จ่ายนะครับราคาไม่มาก แต่ในเกณฑ์เขาก็จ่าย ก็ประมาณนี้นะครับของสิทธิ์อปท.ก็ขอจบประมาณนี้นะครับโปรดติดตาม ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ